ตำนานคนตัดไม้ไผ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนตัดไม้ไผ่คนหนึ่งอาศัยอยู่กับภรรยาของเขาในกระท่อมเก่าๆ ทุกเช้าเขาจะเข้าไปในป่าเพื่อตัดไม้ไผ่ เขากับภรรยาประดิษฐ์อะไรต่อมีอะไรจากไม้ไผ่และขายมันในตลาด พวกเขาอยากมีลูก แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที วันหนึ่งในขณะที่กำลังตัดไม้ไผ่อยู่นั้น เขาเห็นไม้ไผ่รูปร่างประหลาดที่เรืองแสง ประหนึ่งดวงจันทร์เต็มดวง ชายตัดไม้ไผ่สับสนมาก เขาค่อยๆตัดไม้ไผ่เบาๆเพื่อเปิดมันออก เมื่อเขาทำเช่นนั้น เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตา
นี่มันเด็กผู้หญิง
มีเด็กสาวตัวน้อยขนาดเท่านิ้วโป้งของเขา เธอเป็นเด็กที่สวยทีเดียว เขาตัดสินใจพาเธอกลับบ้านทันที เขาค่อยๆนำเธอออกจากไม้ไผ่ เขานำเด็กมาไว้บนฝ่ามือ และค่อยๆเดินกลับบ้าน เมื่อเขาไปถึงบ้าน เขาอธิบายทุกอย่างให้ภรรยาฟัง และเขาก็ค่อยๆเผยมือ
เธอส่องสว่างอย่างกับพระจันทร์ เราน่าจะตั้งชื่อเธอว่ามูนไลท์
เธอตัวเล็กจิ๋วเลย ฉันหวังว่าเธอจะไม่หนาวนะ ให้ฉันวางเธอลงบนผ้าห่มก่อน ภรรยานำผ้าและวางมูลไลท์ลง เมื่อเธอทำให้เด็กน้อยอุ่น สาวน้อยกลายเป็นเด็กขนาดปกติ ทั้งคู่มองกันและกัน แล้วก็ต้องตกตะลึง
มูนไลท์ของเราจะต้องโตขึ้นใช่ไหม
เช้าวันถัดไป คนตัดไม้ไผ่ก็ได้เข้าป่าอีกครั้งเพื่อที่จะตัดไม้ไผ่ ในขณะที่เขากำลังตัดอยู่ เขาก็พบกับแหวนทองภายในนั้น คนตัดไม้ไผ่และภรรยาของเขารู้ว่านั่นคือมูนไลท์ผู้ที่นำโชคลาภมาสู่พวกเขา ตั้งแต่นั้นมาคนตัดไม้ไผ่ก็จะกลับบ้านมาพร้อมกับแหวน ไม่นานนัก พวกเขาก็ร่ำรวยขึ้นและสร้างบ้านหลังใหญ่ หลายเดือนผ่านไป ลูกสาวของพวกเขาก็โตขึ้นไวมาก เพียงช่วงสั้นๆ มูนไลท์ก็ได้เติบโต เธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คืนหนึ่ง เมื่อมูนไลท์หลับไหล คนตัดไม้ไผ่ก็ได้คุยกับภรรยาอย่างกังวล
ฉันเป็นห่วงจัง เธอโตขึ้นแล้ว ผู้คนต่างคุยกันเรื่องความสวยของเธอ
ฉันรู้ค่ะที่รัก แต่เรารักษาเธอไว้ตลอดไม่ได้หรอกค่ะ วันรุ่งขึ้น คนตัดไม้ไผ่ก็ได้คุยกับลูกสาวของเขาเรื่องการแต่งงาน ไม่ค่ะพ่อ หนูอยู่โดยไม่มีพ่อไม่ได้นะ ทำไมจะส่งหนูไปล่ะคะ
โอ้ พ่อไม่ได้ส่งลูกไปไหนหรอกลูกรัก พ่อเองก็อยู่โดยไม่มีลูกไม่ได้ พ่อจะไม่มีวันบังคับให้ลูกแต่งงานกับใครก็ตามที่ขัดกับใจลูก แต่ว่าอย่างน้อยลองไปเจอกับใครสักคนแล้วลองคิดเรื่องแต่งงานดูนะ
มูนไลท์ปฏิเสธพ่อไม่ลง แต่วันถัดไป จักรพรรดิก็มาสู่ขอมูนไลท์ จักรพรรดิที่บ้านเรางั้นเหรอ โอ้ เราช่างโชคดีจริงๆ
พวกเราซะอีกต้องแสดงความเคารพต่อท่าน เพราะเราต่างหากล่ะที่มาขอลูกของท่านแต่งงาน เราอยากจะพูดคุยกับเธอ ได้สิขอรับ มูนไลท์ ออกมานี่หน่อยลูก
เมื่อมูนไลท์เดินออกมา เขาก็ต้องตกตะลึงกับความงามของเธอ เขาชอบเธอมาก แต่มูนไลท์ไม่มีอะไรจะพูดเลย หม่อมฉันรู้ว่าท่านให้ได้ทุกอย่าง หม่อมฉัน จึงขออยู่อย่างหนึ่ง เคารพในความประสงค์ของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่อยากแต่งงาน
ความประสงค์ของเจ้าคือคำสั่งของเรา แต่ว่าขอถามอย่างหนึ่ง เราสามารถเป็นเพื่อนกับเจ้าได้ไหม
จักรพรรดิและมูนไลท์จึงเป็นเพื่อนกันและพูดคุยกันเสมอ ไม่มีใครกล้าที่จะมาสู่ขอเธอเมื่อเห็นว่าจักรพรรดิได้ทำเช่นนั้นแล้ว คืนหนึ่ง เมื่อคนตัดไม้ไผ่เข้าไปในห้องของเธอ เขาเห็นมูนไลท์นั่งข้างหน้าต่าง เธอมองไปที่ดวงจันทร์และน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา
มูนไลท์ร้องไห้ทำไมลูก
หนูมีความฝันทุกคืนเลยค่ะพ่อ
อะไรเหรอลูก
หนูฝันว่าหนูถูกพาตัวไปที่ดวงจันทร์ด้วยคนจากที่นั่น และเมื่อคืนนี้ มีเสียงบอกหนูว่าวันนั้นมาถึงแล้ว วันที่15เดือนนี้ พวกเขาจะพาตัวหนูไป หนูไม่อยากจากพ่อไปเลยค่ะ คนตัดไม้ไผ่มองไปที่ดวงจันทร์ เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่าดวงจันทร์ดูไร้อารมณ์ ราวกับว่ามีคนขโมยแสงของมันไป เขาส่งข้อความไปหาจักรพรรดิเพื่อขอความช่วยเหลือ จักรพรรดิสาบานว่าไม่มีใครสามารถพาตัวมูนไลท์ไปได้ วันที่15มาถึงแล้ว บ้านของมูนไลท์ ก็เต็มไปด้วยทหารหลวง 2,000 นาย พร้อมธนูครบมือ จักรพรรดิง้างดาบออกมาและยืนอยู่หน้าบ้าน คนตัดไม้ไผ่ก็ได้พามูนไลท์ไปยังชั้นใต้ดินที่ข้างนอกเสียงขลุ่ยอันไพเราะดูเหมือนจะมาจากดวงจันทร์ ทหารทั้งหมดมองขึ้นไป ก็เห็นรถลากเคลื่อนตัวลงมา ล้อมรอบด้วยเหล่านางฟ้ากำลังเล่นขลุ่ย ทันใดนั้นมูนไลท์ถูกพาตัวขึ้นไปจากใต้ดิน แล้วก็ไปยังเหล่านางฟ้าและรถลาก คนตัดไม้ไผ่และภรรยาของเขาตามเธอไปแต่ก็เอื้อมไม่ถึงตัวเธอ เมื่อนางฟ้าสัมผัสมูนไลท์อาภรณ์ของเธอก็กลายเป็นชุดคลุมสีขาว เธอเบิกตาโพลงและยิ้มอย่างสดใส ความกลัวหายไปแล้ว เธอเดินไปหาพ่อแม่และสวมกอดพวกเขา พ่อคะ พ่อดูแลหนูเป็นอย่างดี แต่หนูต้องกลับไปหาคนของหนูแล้วเพื่อที่จะมอบแสงให้แก่ดวงจันทร์
หมายความว่ายังไงลูก
ดวงจันทร์หม่นหมอง เพราะหนูมาอยู่บนโลกค่ะ หนูคือแสงจันทร์ ดวงจันทร์จะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดหนู หนูออกไปเที่ยวเล่น และหลงลืมว่าหนูเป็นใครตอนที่หนูมายังโลก หนูสับสนและเหนื่อยอ่อน หนูนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่พ่อเจอหนู ลูกต้องไปแล้วสินะ ลูกจะไม่คิดถึงพวกเราเหรอจ๊ะ แม่คะ หนูจะกลับมาหาแม่ทุกคืนเลย เวลาเดียวที่แม่จะไม่เจอหนู ก็คือตอนที่ไม่มีดวงจันทร์บนท้องฟ้านะคะ มูนไลท์นั่งอยู่ในรถลาก และนางฟ้าก็พาเธอกลับไปยังดวงจันทร์ คนตัดไม้ไผ่ปาดน้ำตา และรอมูนไลท์กลับมา แน่นอนว่าเธอได้กลับมาในฐานะแสงจันทร์ ดวงจันทร์สาดแสงอย่างเต็มที่ คนตัดไม้ไผ่ขายบ้านหลังใหญ่ของเขา และย้ายกลับไปที่กระท่อม นั่นเป็นเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในบ้านทุกคืน คนตัดไม้ไผ่และภรรยาของเขาใช้เวลาตลอดชีวิตด้วยความสงบสุข และรักที่จะเห็นแสงจันทร์ จบบริบูรณ์ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเรา โปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ